แม่อ้อมจะเล่าเล่าเรื่องให้ฟังก่อนนะคะ แล้วก็ สองเรื่อง แต่ว่าแม่อ้อมใช้แฟนต้าเป็น background ก็แล้วกัน ก็คือเรื่องแรกก็คือเรื่องเจ้าลุงกับ ปื๊ด คือเมื่อคืนนี้ประมาณสามทุ่มกว่าก็ อยู่ไม่ได้แล้วค่ะ มีปัญหากัน เพราะว่าเจ้า ลุงเนี่ยก็คือเริ่มตีปื๊ดละ ทีนี้คือแม่อ้อมได้ยินเสียงดังมาก แม่อ้อมก็เลยต้องเอาปื๊ดกลับบ้าน บอกปื๊ดกลับบ้านเถอะลูก อยู่ไม่ได้ละนะคะ ก็เอากลับนะคะ คือไม่รอดอยู่ไม่ได้ แล้วเมื่อเช้านี้ อ่ะ แม่อ้อมก็เลย ไม่อยากจะแยกเจ้าลุงขังอะนะคะ ไม่อยากแยกขังก็เลย อ่ะ เอาทดลองเอาเจ้าปื๊ดมาใส่อีกทีนึง ก็เพราะว่าเห็น อ่ะวันก่อนก็อยู่ด้วยเมื่อวานนี้ก็อยู่ด้วยกันตั้งตั้งนานใช่ไหมคะ ก็เอามาใส่อีกทีนึง ปรากฏว่า แม่อ้อมไปเข้าห้องน้ำ คือ <laughs> ได้ยินเสียงแบบ <coughs> ขู่กันชนิดที่เรียกว่า เริ่มจะตีกันแล้วอะซึ่งมันค่อนข้างอันตราย ถ้าถ้าถึงขั้นตีกันเลือดตกยางออกเนี่ยมันจะไม่ดีแล้วมันจะเคยตัว แล้วมันจะยิ่งเกลียดกันไปหนักขึ้นกว่าเดิม เพราะตอนนี้ปื๊ดเริ่มจะสู้แล้วนะคะ แม่อ้อมก็เลยแยกชั้น พอแยกชั้นปุ๊บ อ้าว ไอ้ลุงก็โวยวายอีก <coughs> อาละวาดผลัก กระบะทรายโวยวายเสียงดัง โอเค แม่อ้อมก็เลยต้องเอาปื๊ดกลับไปแล้วบอกปื๊ดเอ้ยกลับเถอะลูกนะ เขาไม่ชอบหนูเราก็อยู่บ้านเราก็ได้ ก็เอาปื๊ดไปอยู่บ้านนะคะ เอาไปอยู่บ้านปื๊ดไป แล้วก็ <coughs> ส่วนเรื่องแมวสี่ตัวนั่น คืออย่างนี้นะคะ แมวสี่ตัวเนี่ยมันไม่ได้อยู่ในหมู่บ้านแม่อ้อม แล้วมันไม่ใช่แมวจร เขามีเจ้าของ แล้วทีนี้เนี่ย คือถามว่าอ้อมแม่อ้อมก็สงสารนะ แม่อ้อมก็ถามแม่นะว่าแม่ทำไมเขาไม่ทำหมัน แม่บอกว่าแม่เขาก็แม่ก็ไม่รู้เหมือนกัน แล้วทีเนี้ย คือ บ้านเขาอยู่เลยบ้านแม่อ้อมไปสองบ้านแม่ของแม่อ้อมไปประมาณสองสามหลังก็คือก็คือทางตันมันสุดซอยพอดี เขาทำงานกรมราชทัณฑ์เขาเป็นผู้คุมนะคะ แล้วก็ตัวแม่อ้อมเองก็ไม่เคยได้คุยกับเขาไม่ได้รู้จักมักจีอะไรกัน ก็ ยังไม่รู้ว่าจะยังไงนะคะ เพราะว่าแม่อ้อมก็สิ่งที่เรากลัวคือหน้าแตก คือหน้าแตกว่าเข้าใจนะคะว่าคนบางคนเนี่ยอ่ามันเป็นสิทธิ์ของเขาไงว่าเขาจะทำไงก็ได้ เราอะถ้าไปยุ่งกับเขา ถ้าดีก็ดีไปแต่ถ้าไม่ดีนี่เขาไอ้นี่กลับมานี่แม่อ้อมก็แย่เหมือนกันนะมันก็ซวยเหมือนกันนะเพราะว่าเออหมู่บ้านที่ที่พ่อกับแม่แม่อ้อมอยู่เนี่ยคือมันเป็นหมู่บ้าน ค่อนข้างใหญ่พอสมควร ก็ต่างคนต่างอยู่นะคะต่างคนต่างอยู่ไม่ยุ่งกันไม่ยุ่งกันเลยอย่างนี้ดีกว่าแล้วทีเนี้ยก็คือแม่ก็บอกว่าให้กินอ่ะแล้วเดี๋ยวมันอาจจะมาอยู่ที่บ้านพ่อแม่พ่อแม่อ้อมเลี้ยงไม่ได้หนึ่งแก่แล้วสองแม่เป็นภูมิแพ้ และอีกอย่างก็คือเขาไม่อยากให้มายุ่มย่ามบ้านเขาซึ่งคราวที่แล้วเนี่ย มันก็หอบลูกมันมาไว้ที่บ้านพ่อแม่อ้อมน่ะคือกาสลองซองปีบแล้วก็ชาลี ซึ่งมันห่างกันปีนึงนะคะ กาสลองซองปีบชาลีเนี่ยแม่อ้อมมาเดือนสิงหาเหมือนกัน ก็คือก็คือเดือนสิงหาเนี่ยเลยค่ะ ปีที่แล้วเดือนสิงหาปีที่แล้วนะที่แม่อ้อมมามา ก็ตอนนั้นสามตัวเนี้ยก็ยังไม่ค่อยลืมตาดีสักเท่าไหร่ แต่ว่าไอ้สามตัวที่เห็นปัจจุบันเนี้ย คือมันน่าจะ เดือนไปแล้วอะแต่ว่ามันก็ยังไม่ค่อยไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่แต่มันวิ่งเก่งมากนะคะ วิ่งเร็วมากเลย มันหนีแม่อ้อมเมื่อวานนี้แม่อ้อมไล่จับมันเพื่อจะเอามาเช็ดลูกตา เพราะว่าแม่มันไม่ทำความสะอาดตา ถามว่าแม่อ้อมก็ คือขอคิดดูก่อนนะคะ ไม่ใช่ว่าแม่อ้อมจะไม่ได้สนใจหรือปล่อยผ่าน เพียงแต่ว่าเราต้องใช้เวลาคิด เพราะว่าไม่ใช่แมวจรเขามีเจ้าของ เราไม่รู้ว่าเจ้าของเขาจะใจดีหรือว่าเจ้าของเขาจะเป็นคนที่ไม่เอาใคร อันนี้เรายังไม่รู้ไงคะ ยังตอบไม่ได้ เพราะฉะนั้นถามว่าเอ่อต้องใจเย็นๆนิดนึง แล้วแม่อ้อมไปแค่วันจันทร์กับวันศุกร์เท่านั้น ก็ต้องดูความคืบหน้ากันต่อไปว่าจะยังไง ถามว่าเราอยากจะเอื้อมมือไปช่วยไหม อยากค่ะ เพราะว่าแม่อ้อมไปคุยกับพี่หนึ่ง พี่หนึ่งก็แกก็บอกว่าพี่อ้อมเอามาทำหมันเถอะสงสารมัน แล้วลูกมันจะหาบ้านยังไงก็ว่ากันอีกทีนึง โอเค อ้อมแม่อ้อมก็บอกว่ารู้แล้ว ว่าแม่อ้อมจะทำอย่างนั้น แต่ว่า ใจเย็นๆนิดนึงสิว่ามันไม่ใช่เราไม่ใช่เจ้าของ แล้วมันก็ไม่ใช่แมวจร มันทำอะไรค่อนข้างลำบากมาก เราจะไปใช้สิทธิ์นู่นนี่นั่นกับเขาไม่ได้ เพราะว่าเขาก็ไม่ได้ทิ้งให้มันถามว่ามันอดอยากไหม อันนี้เราไม่รู้เลย เพราะเราไม่ได้อยู่ตรงนั้น มันพูดยากนะคะ มันไม่ใช่แมวในหมู่บ้านเราไง คนละหมู่บ้านน่ะ <laughs> คนละหมู่บ้านนะคะ ไม่ใช่แมวหมู่บ้านแม่อ้อมไง มันก็ลำบากนิดนึง ยังไงก็ อ่า รอดูกันต่อไปนะคะ แล้วก็เดี๋ยวไปดูคลิปลุงตีปื๊ดค่ะ เดี๋ยวเธอนะ เนี่ย เนี่ย ดู ดู ดูเอาแล้วกันค่ะ ปื๊ดมันขึ้นไปข้างบน เดี๋ยวได้กิ้งตกกันลงมา แม่เพิ่งบ่นเมื่อกี้หยกหยกว่าแม่สงสารแม่ไม่อยากตี ฮะ พอปื๊ดมันวิ่งขึ้นก็ตามมันขึ้นมา ฮะ จะมาตีมันเนี่ยแม่เพิ่งหยกหยกว่าว่าจะไม่อยากตีเนี่ยหยกหยกอยู่เนี่ย พูดแต่สงสารสงสารนั่งบ่นอยู่เนี่ย เมื่อกี้ก็วิ่งไล่กวดปื๊ดทีหนึ่งแล้วนะ แม่ก็ฟาดไปผวดหนึ่งเบาๆนี่มาเอาอีกแล้ว ปื๊ดมันหนีขึ้นมาชั้นบน ก็วิ่งตามมันขึ้นมา ปื๊ดมันสู้แล้วนะคะ มันเริ่มสู้แล้วนะ แม่อ้อมบอกเลยนะ เดี๋ยวมันจะมีปัญหากันนะไม่ใช่อะไรหรอก แล้วเนี่ย เนี่ย เนี่ย นี่ก็คอยตามมาดูไงคะว่าเกิดอะไรขึ้น พี่เมฆก็เล่นของเขาไป อืมจริงเลย ฮะ พี่หมอก ใช่ไหมลูก เกเรน่ะ หมอกไปเล่นกับเพิร์ดอะไปแล้วค่ะ เมื่อกี้แม่เพิ่งนั่งบอกว่าเมื่อกี้มันไล่กวดปึ๊ดมาแม่อ้อมก็บอกว่ายังพูดว่านั่งนั่งมองหน้ามันก็สงสารมันบอกว่าไม่อยากจะดุไม่อยากจะตีมันนะ ไม่อยากคือตีเนี่ยไม่ได้ว่าตีจนแบบรุนแรงไม่ใช่นะคะก็คือว่า ผัวเบาๆอย่างที่เห็นเนี่ย หางฟูวิ่งไล่กวดปึ๊ด ไม่อะไรนักหนาก็ไม่เข้าใจนะเข้าใจละเข้าใจละ ว่าคนไม่ชอบหน้ากันยังไงก็ไม่ชอบ ยังไงก็ไม่ชอบ <laughs> โอ๊ย กุ้มใจเลยจริงๆ พี่หมอก พี่หมอกเรียกอีกแล้วเรียกหาคนไปเล่นด้วยข้างบน น้องฟ้าพี่หมอกเรียกแล้วลูก เมฆไม่สนใจใครแล้วจับเล่นหนูอยู่คนเดียวเนี่ย จริงๆก็อยากจะมีห้องไว้ให้สักห้องหนึ่งเลยนะคะแล้วก็ใส่มันไว้เลยให้มันเล่นกันให้สบายใจไปเลยคือให้อยู่ก็ไม่ได้อีกค่ะอยู่ห้องเดียวกันกับปื๊ดไม่ได้มันตีตีปื๊ดตายจริงๆนะไอ้เนี่ยดูหางดูหางค่ะเนี่ยเนี่ยเตรียมหาเรื่องแล้วดูหางค่ะดูหางค่ะดูหางมันดิ ดูหางมัน ปื๊ดอยู่นู่นค่ะปื๊ดอยู่ใต้นู่นอยู่ใต้เก้าอี้ มันทำเป็นเดินเฉียดนะคะมันทำเป็นเดินเฉียด ทำเป็นเดินเฉียด <laughs> ขึ้นไม่ได้ครึ่งทางค่ะ ต้องลงมานอนที่เดิม อืม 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 ดูหน้า เหนื่อยแล้ว ลงไปลูกเออเจ็บตัวซะเปล่าๆ บอกเปิด <laughs> ดูมอง <laughs> วันนี้วันนี้เอ่อมีคนเข้ามาที่บ้าน เขาบอกว่าตัวจริงหล่อกว่าในรูปเยอะเลยอะหน้าฟัดอยากฟัดมากเลยถามว่าตบไหมผมไม่ตบค่ะเขาไม่ตบ สีเนี่ยมันจะอยู่ที่มุมกล้องนะคะ อันเนี้ยมันจะอยู่ที่มุมมืด หึ ปึ๊ดไปแอบอยู่ไหน ดูหาง ดูหางค่ะ ดูหาง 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 หึ กับแม่นะลงไปนอนเลยกับแม่เนี่ย กับแม่เนี่ยลงไปนอนเลย ฮะ เออ ฮะ บอกแม่ที่ว่าทำไม ฮะ ทำไมลุงถึงดื้อ บอกแม่ที่ทำไมหนูถึงดื้อลูก บอกแม่ที่ ทำไมหนูถึงดื้อคะ ฮะ ทำไมหนูถึงดื้อคะ หนูบอกแม่ที่คะ อืม เอ๊ะ หาตีคนดีกว่า <laughs> หาตีคนดีกว่า นู่น คนไปนอนอยู่นู่นละ หาตีดีกว่า ใช่ไหม อืม จะชั่วโมงแล้วเล่นกัน หอมแฮกๆแล้ว เดี๋ยวดูก่อนว่าแม่จะจับใครไปก่อน อืม นะคะ ย่างสามขุมมาค่ะ ดูเอานะคะ ดูเอานะคะ นี่ เวทอยู่นี่ค่ะ ดูหน้า ดูหน้า น่ะ น่ะ อ้อมไปข้างหลัง แอบกัดข้างหลังไหม เอาละ อ๋อ นอน <laughs> ไปแอบนอนแล้วไม่ไหวเหนื่อย <laughs> พี่หมอกอยู่ข้างบน น้องฟ้าเนี่ยนอนเก่งอะ เล่นแป๊บนึงก็นอนละ น้องฟ้าเนี่ย ไงปื๊ด ฮะ ไงลูก ปื๊ด เหนื่อยดิ ฮะ เหนื่อยดิ อย่านะ นะ อย่านะ <laughs> มันก็หนี เหนื่อยกันแล้วค่ะ เล่นกันเยอะ จะสองทุ่มแล้วชั่วโมงหนึ่งอะ โอ๊ย กว่าตอนจะเข้ามานี่ โว้ย โวยวาย ไอ้ลุงมันโวยวาย แม่อ้อมขังไว้ในกรง กรงปื้ดไง แล้วพ่อแม่อ้อมออกไปข้างนอกไปซื้อของ เนี่ยกลับมาก็รู้แล้วว่าจะมาปล่อย แต่ว่าจะให้อาหารกับพี่ต่ายก่อน โวยวาย หนเสียงกันแบบแล้วทีนี้มันก็ มันไม่ได้โวยวายตัวนึงเสร็จมันก็แบบ คราวนี้ก็ระงมกันไปทุกตัวเลยค่ะ พอระงมไปคราวนี้ก็เสียงลั่นไปหมด ออกไปทะลุทะลวงไปนอกบ้าน กลัวชาวบ้านก็จะหนวกหูเอา ไอ้ลุง เดี๋ยวสายขาดนะ ยังไม่เคยเจอนะว่าเขากัดสายกัน เพราะว่าเนื่องจากว่าเล่นกันแป๊บๆ แล้ว ปื๊ดเนี่ย มันหนักกว่าคนอื่นเขา ทำให้เวลาแม่อ้อมอุ้มแล้วทำให้เมฆหมอกนี่แบบตัวเล็กไปเลยอะ แต่เมฆพักนี้เมฆกินเก่งมาก เมฆเริ่ม เริ่มหนัก เห็นไหม เอาเห็นไหม พาน พานเมฆเห็นไหม พานหมอก พานหมอกค่ะ หมอก พานหมอก อ่ะ เห็นไหม เห็นไหม ตีหมอก เห็นไหม พานหมอก เห็นไหม เห็นไหม ทำอะไรปื๊ดไม่ได้พานหมอก มัน มันเป็นอะไรของมันอะ แม่ไม่เข้าใจมัน <laughs> พานขี้พานในนิสัยเนี่ย เนี่ยเนี่ยเนี่ย เห็นไหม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  แม่นั่งอยู่ไงคะ <laughs> จะบ้าตายกับมัน <laughs> ปืดเอ้ยอย่าเข้าไปใกล้มันนะลูก <laughs> สงสารมันก็สงสารจริงๆแม่ว่าไม่อยากทำโทษมันด้วยการแยกมันหรืออะไรก็แล้วแต่นะไม่อยากทำ แต่มันไม่เอาปื๊ดเลยจริงๆ ปื๊ด หาเรื่องแล้วไหมลูก ไปเข้าใกล้เขาทำไมฮะน่ะเห็นไหมเห็นไหมแม่บอกแล้ว เห็นไหมน่ะ ขึ้นไปละเดี๋ยวขึ้นไปก่อนค่ะเดี๋ยวค่ะ แล้วปื๊ดจะไปเล่นกับเขาทำไมฮะ ฮะ อย่านะ อย่านะ ดูหน้าดูหน้าค่ะดูหน้านางตัวร้ายเนี่ยดู ไปเลยเข้าบ้านกับแม่เลย หมดเวลาแล้ว